สวัสดีครับทุกคน และสำหรับเกม Roblox Map Creature of Sonaria ในวันนี้ ผมจะพาทุกคนมาทำการเล่นตัวละครธีมแต่งสีกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งใช่แล้วครับผมในวันนี้เนี่ย ผมจะพาทุกคนนะครับมาทำการเล่นตัวละครที่มีชื่อว่าเจ้า Ikoran นั่นเอง แล้วก็ได้แต่งสีนะครับผมให้เป็นทางด้านของเจ้าบารากอนนะครับทุกคนนะโอ้โห เป็นไงล่ะโคตรเหมือนเลยนะครับทุกคน ซึ่งในการแต่งสีในครั้งนี้นะครับทุกคนก็แต่งสีโดยน้องรง พี เค นั่นเอง ยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมสำหรับการแต่งสีมาให้ผมในครั้งนี้นะครับผมก็จะสังเกตได้เลยนะครับว่าตัวละครของมันเนี่ยจะมีลักษณะที่เป็นเหมือนกับสีแดงเลือดหมูแบบนี้เลยนะครับผมที่เป็นสีของเจ้าบารากอนนั่นเอง แล้วก็จะมีเป็นจุดเด่นนะครับทุกคนก็คือตรงเขาของมันนั่นเอง ที่จะมีเป็นลักษณะสีเหลืองอย่างนี้เลยนะครับทุกคนนะก็โอ้โหเป็นไงโคตรเหมือนเลยนะครับแต่ว่าเสียดายนะครับผมที่ว่าไอ้เจ้า Ikoran เนี่ยไม่ได้ตัวอ้วนแล้วก็ตัวใหญ่เหมือนเจ้าบารากอนนั่นเองนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะ ซึ่งเดี๋ยวในวันนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปลองเล่นกันให้ดูนะครับว่าเจ้าตัวละคร Ikoran ตัวนี้เนี่ยจะเล่นสนุกกันแค่ไหนกันเชียวนะ แล้วก็ตัวละครตัวนี้นะครับผมเป็นตัวละครบนบกกินเนื้อ tier สามนะครับทุกคนแล้วก็ทุกคนสามารถดู stat ได้ตรงนี้ตามเช่นเคยเลยนะครับผมนะโอเคถ้างั้นถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูดีกว่านะครับว่าตัวละครตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับผมไปกันครับ โอเคครับทุกคนและตอนนี้นะครับผมก็พาทุกคนเข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าตัวละคร Ikoran Baragon ตัวนี้นั่นเองนะครับผมนะโอ้โหมาจังหวะนี้เปิดเกมมาปุ๊บก็เจอเจ้าเวนูล่ากับอะไรเมื่อกี้นะครับบัฟยูโรปิเป็นไงพี่โตขอเนื้อหน่อยละกันน่าจะยังเป็นเด็กอยู่นะน่าจะพอกัดได้อยู่หรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าต้องเอาเนื้อหน่อยเว้ยเฮ้ยเพราะว่าตัวละครเราเป็นตัวละครกินเนื้อนะครับทุกคนไปไหนแล้ววะเมื่อกี้โอ้โหมันวิ่งไปอย่างไวอะไม่ทันเลยอะไปไหนแล้ววะเฮ้ยเจอแล้ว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 นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่อาหารอาหารแสนโอชะขอให้กินอาหารหน่อยงามโอ้สี่ร้อยสี่ร้อยแรงจัด เรียบร้อยครับผมเปิดเกมมาก็ได้เนื้อกันเลยทีเดียวนี่เป็นไงกินเลยอิ่มหนำสำราญ <laughs> โอ้โห ถือว่าโอเคเลยนะครับผมนะเฮ้ยตีแรงมากเลยเมื่อกี้ไม่แน่ใจนะครับว่าเจ้าบัฟกำลังนอนอยู่หรือว่ากำลังนั่งอยู่หรือเปล่าอ่าเมื่อตะกี้นะแล้วก็เออลืมบอกไปนะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมีทางด้านของพลังแฝงที่เป็น damage ด้วยนะครับทุกคนตามนี้เลยนะอ่าแล้วก็ตอนนี้ผมใส่สัตว์เลี้ยงมาตามนี้เลยนะครับแล้วก็เออกด Elder ดีไหมนะไหนๆก็แล้วกดเลยแล้วกันถ้างั้นดูซิเป็นยังไงอ่าโอเคประมาณนี้นะครับทุกคนตัวใหญ่กว่าเดิมหน่อยแล้วก็เมื่อกี้นะครับผมเหมือนกับว่าผมเห็นเจ้าเวนูล่าปะตัวใหญ่ๆอ่ะเฮ้ยแล้วก็โอ้โหกาโทคัสสีโอ้โหสีสายฟ้าจังหวะนี้ครับผมขอกินหน่อยละกันถ้างั้นวันนี้เน้นเป็นนักล่าเลยละกันหนีครับผมซุ่มโจมตีจากพุ่งหญ้าอื้อโดนโดนโดนโอ้ยโดนครับพุ่งโจมตีโอ้โหโคตรไวกัด อื้ออื้อเอาสิสวยงาม เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม มันหนีไปแล้ว รีบรีบกัดโอ้จะสองร้อยสองร้อย ได้เรียบร้อยครับผมโอ้โหได้สอง kill เลยทีเดียวโอ้โหบอกเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมเล่นเจ้า Ikoran เนี่ยสายซุ่มโจมตีแล้วก็สายโจมตีอย่างแน่นอนเลยนะครับผมนะแล้วก็ตอนนี้ผมอุ้ยมีเวอร์ซ่าเว้ยกับมิจูอ่ะข้างหน้านะครับผมเวอร์ซ่ากับมิจูแล้วก็อะไรไม่รู้ตรงนั้นหนึ่งตัวอันตรายอย่างนี้น่าจะสู้ไม่ไหวแน่เลยถ้าเป็นเวอร์ซ่าเนี่ยแต่ตรงนู้นตัวอะไรนะผมมองไม่ชัดนะครับไม่มั่นใจเหมือนกันโอ้โห มิจูเราหนไปแล้วนะครับผมตอนนี้ขออนุญาตไปที่อื่นก่อนดีกว่านะครับเพื่อความปลอดภัยของพวกเรานี่ทุกคนแล้วก็นี่นะครับผมตอนวิ่งก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวละคร Ikoran Baragon ตัวนี้นะครับผมเฮ้ยเท่ว่ะแล้วก็แบบเอาจริงๆนะมันก็ดูแบบ minimal minimal ดีนะครับผมแต่ก็คือมันจะมีจุดเด่นตรงที่เขาของมันนี่แหละครับผมที่เป็นทางด้านของสีเหลืองแบบนี้นั่นเองโอเคจังหวะนี้มาถึงกันที่ภูเขาไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมโอ้โห มาครับผมมีเจ้ามีโอลากว่ะเฮ้ยมีโอลากมัน tier สี่ใช่ไหมเรา tier สามเราจะสู้ได้เปล่าวะ มีโอกาสไหมแต่ว่ามันน่าจะยังไม่โตป่ะเอาไหมเอาไหม โอ้โหวันนี้ห้าวจัดอะผมบอกเลยโคตรห้าวอะแล้วตอนนี้นะครับผมเรามีท่านี้ด้วยทุกคนท่าอะไรวะลองกดดูซิอ๋อท่านี้เพิ่ม damage เหรอแต่ไม่ได้ stamina เอาชิบหายแล้วเอาไหมเอาดีไหมเฮ้ยน่าจะได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เออแต่ว่ามันเป็นมิดว่ะเป็นมิดเป็นมิดโอเคตอนนี้เราไม่พร้อมเราไม่พร้อมเพราะว่าเราใช้ท่านี้ไปไงเดี๋ยว stamina เราหมดโอ้โหไม่เอาไม่เอาไม่เอาเสือเฮ้ยมันขู่อ่ะมันขู่อ่ะมันจะขู่มันอ้าปาก เอาไงดีวะเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอให้นี่หมดก่อนแล้วเราค่อยหนี เราค่อยกัดมันแล้วค่อยหนีนะครับตอนนี้โอ้โหกำลังซุ่มเหยื่ออยู่นะครับกำลังเล็งเหยื่ออยู่ว่าจะเอาดีไหมโอเคตอนนี้เก็บ stamina ก่อนนี่ตอนนั่งนะครับผมประมาณนี้เลยโอ้โหท่านั่งเท่จัดแล้วก็ท่านอนอ่าเฮ้ยเป็นเสือเลยเว้ย นะ <laughs> ครับแล้วก็อ่ะไหนๆก็ได้ลองกด Z ดีกว่าเป็นยังไง นี่ครับผมท่า Z เป็นยังไงอย่างนี้เลยโอ้โห อย่างเท่นะครับแต่ว่าอ้าวไม่อ้าปากเลยเหรอเสียดายจัดนะครับท่า Z อ่ะเอา buff ก่อนนี่ประมาณนี้อ๋อเป็นการขู่อย่างนี้เฉยๆนะครับแล้วก็ท่า X ประมาณนี้เลยนะครับหมอบเอาไงกัดเลยไหมกัดเลยไหมกัดเลย เออกัดเลยสามร้อยสามร้อยกัดเลยกัดเลยสามร้อย เออเออลายเหยื่อแล้วจังหวะนี้โหกัดไวมากทุกคนกัดโคตรไวอะ เออทันไหมโอ้โหไม่ทันมันไปแล้วเสียดายจัดโอ้โหแต่ตีเร็วมากทุกคนเมื่อตะกี้ตีแรงอีกต่างหากนะหืมไม่ทันครับน่าเสียดายไม่เป็นไรครับผมคุกโคลนก่อน <laughs> เฮ้ยอ่าตอนนี้เราก็ขึ้นภูเขาไฟไปก่อนตรงนี้ก็เป็นแหล่งที่กบดานได้นะทุกคนนะเผื่อใครจะมาฟาร์มใครจะมาทำอะไรเนี่ยตรงนี้ก็ได้อยู่เนาะมีน้ำมีอะไรให้กินด้วยแค่เอาเนื้อขึ้นมาก็โอเคแล้วแล้วก็เมื่อกี้ครับผมมิโอลากมิโอลากมันน่าจะขึ้นมาจากน้ำแล้วไหม ตอนนี้ผมเห็นในแผนที่นะครับว่ามันอยู่ตรงน้ำตรงนี้เลยอ่ะ มันน่าจะแบบ เอ เอฟ เค ในนั้นแล้วมั้งมันน่าจะไม่กล้าขึ้นมาแล้วแหละอ่าโอ้โหตรงนู้นมีคอดอนด้วยนะครับผมหนึ่งตัวแล้วก็ตรงนู้นโอ้โหมีปูมีอะไรนั่นน่ะเยอะจัดนะครับทุกคนแล้วก็ไหนๆก็แล้วเรามาลองดูกล้องกันหน่อยดีกว่าว่าเจ้า Ikoran ตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับผมลายบารากอนนี่เป็นไงทุกคน detail ละเอียดนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับนี่โอ้โหกลางคืนพอดีด้วยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมืดเลยนะครับผมแต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยมีเป็น glimmer นะครับผมมันจะเป็นยังไงนะอาจจะแบบเป็นเขาแบบเรืองแสงก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมบอดมูลครับผมโอ้โห จังหวะพอเหมาะพอเจาะครับผมได้เวลาแห่งการไล่ล่าแล้ว แต่ว่าไล่ล่าใครวะเนี่ยไม่มีใครเลย ตอนนี้ผมบอดมูลสวยเลยนะครับ จะไล่ล่าใครได้บ้างเนี่ย ตอนนี้ภูเขาไฟก็ไม่มีใครเลยเว้ยเฮ้ยบอดมูลต่างหากแต่ว่าหืม ผมต้องหลบมาแล้ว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 มันมาแล้วโอเคเห็นแล้วอยู่นั่นอยู่นั่น โอเคอยู่ตรงนี้นะมันอยู่ตรงนี้นะ โหมันหลบเลยอ่ะ มันน่าจะรู้ตัวแน่เลยอ่ะผมบอกเลยแล้วก็ตรงนู้นผมมีตัวบินหนึ่งตัวนะครับผมกำลังบินเล่นนะครับผมกินลมชมวิวอยู่นั่นน่ะแล้วก็ในน้ำก็มีอีกเฮ้ยผมเจอแล้วผมเจอแล้ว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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปครับพุ่งเลยพุ่งไปหาเลยพุ่งไปหาเลยทันไหมตาสองแล้วสวยบอดมูอยู่ต่างหากกัด เออสามร้อยเจ็ดสิบ กัดเร็วมาก โอ้ยแต่มันอุ้ยแต่มันกัดแรงมากเลยอ่ะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวกัดแรงมากโอ้โหมันก็กัดแรงมากเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ยมัน tier สี่ไง ได้อยู่อ่ะผมว่าเกือบได้นั่นน่ะอืมบอดมูลพอดีนะครับแล้วก็ตอนนี้เอาหายไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม <laughs> ถือว่าพลาดโอกาสล่าเหยื่อชั้นดีไปเลยนะเมื่อกี้ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรโอ้โหกินน้ำก่อนตอนนี้มันลงน้ำไปแล้ว ผมว่าเดี๋ยวเราควรจะเดินทางไปตรงนี้ดีกว่าทุกคนเผื่อว่ามันจะมีตัวอะไรให้เราไปตีอีกบ้างเนาะไหนดูซิแถวนี้มีคนหรือเปล่าโอ้ยกลางแม่น้ำตรงนี้นะครับผมนะเฮ้ยตอนแรกเหมือนกับมีคนเลยอ่ะตอนนี้ไม่มีคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่รู้ไปไหนหมดแล้วเนี่ยอ้าวโอ้โหมาแล้วเสียเที่ยวเลยเว้ยเฮ้ยเหมือนกับว่าเมื่อกี้มันจะมีปูแล้วก็มีอะไรใช่ปะตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับผมมีแต่อะไรนั่นน่ะเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรนั่นนะตัวอะไรเอ่ยเฮ้ยตอนนี้ยังบอดมูลอยู่เหรอ ไม่นี่หายแล้วนี่ใช่ไหมเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเออไม่เอาไม่เอาอันตราย เสือเหรอเฮ้ย Warden บอกว่ารู้สึกว่า Warden ป่ะตัวนี้ใช่ป่ะ น่าจะ Warden เสือป่ะเอ้ยโอ้จริงด้วยอาร์เดอร์ Warden โอ้โหหนีก่อนเลย หนีก่อนเลยจังหวะนี้ใครอยู่ก็อยู่ไปโอ้โหมันเอาว่ะมันเอาว่ะหนีก่อนเอ้ยดันอยู่นะครับตอนนี้สิงโตกำลังไล่หมาแล้วไล่เสืออยู่ตอนนี้มันเสือหรือสิงโตวะเสือใหญ่แล้วกันโอ้โหแล้วก็มีเจ้าโอเรนัสใหม่หนึ่งตัวครับผมโอ้โหเกือบไปครับแล้วก็มีอะไรอย่างนั้นน่ะเฮ้ย หนีทันพอดีทุกคนเกือบไป จังหวะแบบน่ากลัวมากตอนนี้ก็บรรยากาศในเกมก็เป็นกลางคืนอีกแล้วนะทุกคนนะคือไม่พ้นจริงๆเลยอะกลางคืนตลอดเลยผมเล่นเกมนี้ทีไร <laughs> เศร้านะครับเศร้าใจจริงๆเลยดูซิตรงนี้มีถ้ำโอเคมีที่ให้เราแอบแล้วใช่ไหม อ่าโอเคได้อยู่แต่ว่าถ้ำแบบเล็กๆ baby baby ตรงนี้ผมดูซิ Warden เมื่อกี้ยังอยู่หรือเปล่ายังไงยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ยังไงใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่วันนี้ตัวอะไรเนี่ยนี่ตัวใหม่ละ เฮ้ยอะไรอะ สิงโตเหรอเฮ้ยเท่จัดตัวนี้น่าจะปีนได้ด้วย สุดเกินโหมันปีนได้ผมก็ปีนได้เว้ยเฮ้ยผมกระโดดเลย เอาละละจังหวะนี้ jump scare เลยข้างหลัง jump scare ข้างหลังเลย jump scare ข้างหลังเลยกระโดดงาบอือโดนลูสี่ร้อยโดนอยู่ <laughs> โอ้โห โดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่แต่ว่าไม่ตายนะครับผมเสียดายจัด เต็มเต็มเลยเมื่อกี้สี่ร้อยเอาใหม่เอาใหม่ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่โอ้โหไม่รู้ตัวอะไรทุกคนมันกำลังหนีจากพวกนู้นมาแน่นอนเลยอ่ะหนีมาแล้วเจอผมโอ้โหเป็นไงโคตร jump scare เลยเมื่อกี้อันตรายจัดๆขึ้นไปครับอืมจังหวะนี้ยังอยู่ไหม ไปแล้วว่ะเอ้ยไม่อยู่แล้วว่ะเสียดาย ไปก่อนฟืบ โอ้โหกระโดดไม่ถึงว่ะ เสียดายมากแล้วก็ซ้ายมือครับผมตรงนี้มีตัวอะไรหรือเปล่า เหมือนจะมีตัวเหมือนมีตัว เฮ้ยโอเลนัสโหกับวอร์เดน ผมว่ามันเป็นแก๊งเดียวกันแน่นอนเลยตรงนี้เนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าผมเข้าไปกัดใครเนี่ยมันน่าจะช่วยเหลือกันในการตีผมอย่างแน่นอนนะครับก็เอาเป็นว่าเราปล่อยไปแล้วกันเฮ้ยไอ้นี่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 โอ้ยมันกัดว่ะเอ้ยมันกัดอ่ะเฮ้ยเราต้องช่วยว่ะต้องช่วยตัวดำว่ะถ้างั้นอ่ะเฮ้ยวอร์เดนเปิดหมดแล้วมี baby อีกโอ้โหวางพิษเอาเรื่องจัด โอ้โหนี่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 ไอตัวนี้ โอเค ไอตัวที่มันมีท่าพิเศษใช่ปะ โอ้โหไอท่าที่แบบวางพิษเป็นกับดักอ่ะ โอ้ยนัดก่อนโอ้ยนัดโอ้ยนัดโอ้ยนัด เรียบร้อยได้หนึ่งสวย ว้าวถอยถอยเลยถอยเลย ถอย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 โอเคทันอยู่หนีทันแน่นอนโอเค โอ้โหเมื่อกี้มีฮีเลียนมาด้วยหนึ่งตัวอันตรายมากทุกคนเจออย่างนี้แต่ว่าบรรยากาศนี้ก็มันอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเป็นไงดูซิตอนนี้มีวอร์เดนสองตัวนะครับผมกำลังชุมนุมกันโดยมิได้นัดหมายมีเพื่อนเลยเหรอเมื่อกี้เราไปตีเขาเฉยเลยแต่เขาเป็นเพื่อนเราอะ <laughs> เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง โอเคโอเคโอเคนี่ไงตัวเมื่อกี้เลยไปช่วยกันไหมช่วยตีช่วยดีวอร์เดนหน่อยไหมโอเคไหม เอ้ยโอ้ย วอร์เดนมาสองตัวว่ะ วอร์เดนมาสองตัวเลยเนี่ยเราก็น่าจะสู้ไม่ไหวนะเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โหติดผม slow เลยแม่เจ้าโอ้โหมันมาสองตัวเลยอ่ะน่าจะเป็นโอนัสเมื่อกี้แน่นอนอ่ะผมหนีก่อนจังหวะนี้หนีเลย หนีเลย โอ้โห เอาดี มากันทีเดียวสองตัวอย่างเงี้ยใครจะไปสู้ไหว หลบเลยตอนนี้ผมหลบก่อนแล้วก็มีฮีเลียนอีกเมื่อกี้อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเปล่ามาเปล่ามันมาเปล่าโอ้มาจริงด้วยว่ะ เราคงจะสู้ไม่ไหวหรอกทุกคนเพราะว่าเนาะ มันน่าจะ tier ห้าหรือ tier สี่ไหมก็ไม่รู้ล่ะอ๋อนี่ไงมาเซโลนี่เอาเข้าแพ็คด้วยฮ่าโอ้โหอ๋อนี่ไงแก๊งนี้จริงด้วยโอเคไปลุยเลยเพื่อนระวังนะมันวอร์เดนนั่นน่ะ เอาว่ะโอ้โหเพื่อนสู้จริงว่ะเพื่อนสู้ไม่ถอยว่ะเพื่อนสู้ไม่ถอยใช่ไหมเราก็เอาด้วยเดี๋ยวทั้งนั้นมา โอ้เพื่อนโดนแล้วว่ะเฮ้ยเพื่อนจะไปสู้ยังไงวะ ในเมื่ออีกฝ่ายเป็นวอร์เดนน่ะแล้วเราเป็นแค่ตัว หมากับสิงโตธรรมดาเอง เอาหน่อยไหมตอนนี้ ฝนตกอีกบรรยากาศในเกมสามตัวเหนาะเหนาะ อืมผมว่าต้องปล่อยว่ะถ้าไม่ปล่อยนะจะไม่จุบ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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บหลบก่อนเฟียบโอ้โห เฮ้ยมันก็ตีไม่แรงนะ ตีไปเท่าไหร่เองอ่ะร้อยเดียวเองเหรอร้อยกว่าแต่ว่าตอนนี้คือเลือดเราก็แค่สองพันเจ็ดเองทุกคน เอาไหมเอาไหมเราต้องไปแบบจะเอข้างหลัง โอเคเพื่อนเราไปนู่นแล้วโอเคมันมีสองตัวไงประเด็นอะ ต้องช่วยเพื่อนก่อน ฟึบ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 หลบครับนี่ ใช้พุ่งหญ้านะครับผมให้เป็นประโยชน์ โอเคหนึ่งตัวตรงนี้ หลบจุ๊บหลบจุ๊บหลบไม่เห็นหรอกมันไม่เห็นผมหรอก นอนละนอนละเอาบ่อไฟระเบิดโอ้โหบรรยากาศดีจัด ขอไฟระเบิดอือหือได้เวลาหลบหนีครับผมได้เวลาหลบหนีจังหวะนี้ เออตามมันตาม มันตามก็ต้องถอยก่อน ยังไงเพราะว่าผมคิดว่ามันคงจะตามเราไม่ทันหรอก ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายโอ้เพื่อนเพื่อนนี่ก็ห้าวเหลือเกิน เพื่อนห้าวจริง โอ้เพื่อนไปตีกับฮิเลียนอ่ะโอ้โหเพื่อนอือ น่าจะเข้าดูไปแล้ว โอ้โห ปล่อยแล้วกันนะงั้นทุกคนก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการเล่นเจ้าตัวละคร Ikoran สีบารากอนตัวนี้นะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่เข้ามาติดตามคลิปจนจบนะครับทุกคนก็ต้องขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ในครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะมาเล่นตัวละครเลยอีกนั้นก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปในคลิปวิดีโอต่อไปกันแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคนบ๊ายบายนะครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตไปช่วยเพื่อนก่อนนะบ๊ายบายครับผมโชคดีเจอกันครับ <laughs>